อันนี้กำลังเฮ็ดหยังคะ
ก้อยหอย
ก้อยหอยค่ะ อันนี้คือหยังคะ
อันนี้โอ๊ยต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีด้วยจ้ะหอยหยังคะ
อันนี้หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่
หอยเชอร์ อ่ะ อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย
ก้อยหอยค่ะ ก้อยหอย กินหอยบำรุง หอยค่ะ
พริกค่ะ
พริกนิดนึงนะคะ
แบบง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี่พริกนี่ค่ะ ไม่ต้องมีสูตรตายตัวนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่
ค่ะ อยากจะรสชาติแบบไหนก็ใส่ตามนั้นไม่มีสูตรค่ะ
เกลือนิดนึง อันนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ นิดนึงจริงๆนะ เพราะให้มันนัวนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ โอเค ตามด้วยข้าวคั่ว
อันนี้สำคัญเลยค่ะ ถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วจะไม่เรียกก้อยนะคะ
สำคัญ ค่ะ ตามด้วย ใส่เยอะๆค่ะมันจะได้หอมๆค่ะ
ใส่เยอะๆค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ
ค่ะ
ผักชีลาวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะต้นหอมผักชีไทยแล้วก็ผักหอมเปรย์
ผักชีไทย ผักหอมเปรย์ค่ะ
หรือว่าชีใบเลื่อยอันเดียวกันนะ
ชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์คือภาษา
ภาษาอีสานค่ะผักหอมปี
อีสานนะคะทุกคน
นะคะ อันนี้คือนะคะเผื่อใครจะไม่รู้จักอันนี้คือผักหอมเปรย์นะคะทุกคนเนี่ยค่ะอันนี้ผักหอมเปรย์
ค่ะ ผักหอมเปรย์ค่ะ
อันนี้คือต้นหอมนะคะนี่คือผักชีค่ะ
อ่า ค่ะ
ภาษาอีสานเรียกหอมป้อมจ้ะ
หอมป้อมจ้ะ
โอเค
you know
yeah yes I know เอาเผ็ดอีกนิดนึงไหมคะมันต้องเผ็ดเผ็ดเนาะ
ก็
แซ่บๆนิดนึง
ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้นะคะ
อ่ะ
ลองโควิดค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะรับรองนัวค่ะถ้าไม่นัวก็ใส่อูมามิ
ใส่ใส่มะนาวยังคะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่ไปแล้ว อืมตอนหอย อืม
เอาตอนแบบว่า
อืม
โอ้ยพี่น้องลืมว่ามันลืมอีหยัง
ลืมของแสบของนัว
ลืมของแสบของนัวเด้อน้ำปลาแดกนะจ๊ะพี่น้องพูดแบบสุภาพก็คือน้ำปลาร้านะจ๊ะ
น้ำปลาร้าค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะอันนี้
บ่ได้เลยค่ะโอเคค่ะแซ่บ